สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมพงษ์ทัศน์แทรคเตอร์ครับผม วันนี้พามาดูเจ้าฟอร์ดหกพันหกครับผม นี่หกพันหกนะฮะ อันนี้เป็นรถ ของ พ่อตานะฮะ หกพันหกครับผม อันนี้หกพันหกแท้นะฮะเต็มตัวนะฮะ อาจจะแสงรบกวนนิดนึงนะฮะถ่ายช่วงเวลายามเย็นเนาะฟอร์ดหกพันหกครับ ตัวแท้ตัวเต็มครับตัวนี้ ทีสามนะฮะดูรหัสครับผม ทีสามครับปั๊มกลมนะฮะ ปั๊มกลม หอยดีโตครับหัวฉีดเตี้ยนะครับ ของแท้ครับผม มีรหัสโค้ดอย่างดีนะฮะ หนึ่งสามสี่สองครับผมนี่ของแท้ตัวเต็มนะฮะ ตัวแท้ตัวเต็มกองไฮดรอลิก จะอยู่ใต้ขาดาบนะฮะ อยู่ใต้ขาดาบนี่เนาะขาดาบนี่ก็เรียกว่าขาดาบนะฮะ ตัวแท้ตัวเต็มครับผมนี่ นี่ฟอร์ดหกพันหกตัวแท้ตัวเต็มครับผม อันนี้พามาดูรถพ่อตานะฮะ อันนี้ผมทำคลิปฟอร์ดเจ็ดเจ็ดของผมไป หลายคลิปแล้ว วันนี้พามาดูเจ้าฟอร์ดหกพันหกครับผม ตัวแท้ตัวเต็มครับคันนี้โอ้โห เก่าเก็บนะฮะไม่ได้เก่าใช้เก่าเก็บครับคันนี้โอ้โห สภาพดีครับ ยางหลังนี่ถือว่าตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่ยางหน้านี่ เหลือประมาณห้าสิบนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผันหลังนี่เป็นของ พี ที ครับ ไม่ใช่ ซี เอ็ม ที นะฮะเป็น พี ที เป็นผาน พอตาผมไปแลกกับเขามานะฮะเป็น ญาติกันแลกกันมา ถ่ายดีครับ ใบยังเต็มอยู่ฮะ อันนี้จะฟอร์ดหกพันหกครับตัวเต็มตัวแท้ครับผม มาถ่ายรีวิวให้ดูนะฮะ อันนี้หกพันหกตัวแท้ตัวเต็มครับ มาตาบอกซื้อมาประกอบเลยคันนี้ ซื้อเฉพาะ ตัวรถมานะฮะ ซื้อเฉพาะตัวรถมา มาซื้อบางโคลนใส่ซื้อยางใส่ครับผม ซื้อบังโคลนใส่ซื้อยางใส่นะฮะซื้อฝากระโปรง นี่คือ second hand ครับ ถ้าตามภาษาบางคนก็เรียกรถ second hand นะฮะเก่านอก แต่ฟอร์ดทุกคันก็เก่านอกทั้งนั้นนะครับ second hand ทั้งนั้นแต่บางคนก็ รถร้านรถบ้าน แล้วแต่จะเรียกนะฮะ ถ้าเอามาจากร้านก็อาจจะเรียก second hand นะฮะ แต่เป็นรถบ้านก็พูดว่ารถบ้านนะฮะแต่มันก็เป็น second hand เก่านอกนะฮะ คันนี้บอก สี่แสนไม่ขายฮะ สภาพนี้เครื่องเปี้ยฮะไม่มีกาวไม่มีดังเลยนะฮะเครื่องแน่นตับ เครื่องแน่นนะฮะกุญแจไม่อยู่เนาะมีกุญแจว่าจะสตาร์ทเครื่องให้ฟัง กุญแจไม่อยู่วิ่งไม่มีหอนฮะระบบปั๊มแดงปั๊มขาวดีหมดครับผม อันนี้ ถือว่าโอเคครับ ผมก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยจะเก่งมากนะฮะแต่ มีโอกาสก็อยาก มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆชาวแทรคเตอร์ฟอร์ดเนาะ ที่ว่าเล่นรถไถฟอร์ดอยากให้ดูกัน อันนี้ครับผมถือว่า สีเก่าครับเก่าแต่สีนะ แต่ภายในนี่ ผมยอมเลยว่าเปี้ยภายในนี่เปี้ยมากครับ ของแท้ครับ กองไฮดรอลิกจะอยู่ใต้ขาดาบนะฮะกองไฮดรอลิก คันนี้ครับเก่านอกจริงๆครับ ที สาม เป็น หกพันหกร้อย นะฮะ หกพันหกร้อย ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ ไม่มีผสมนะคันนี้ มันก็มีหลายรุ่นกันไปครับ ที สาม อาจจะเป็น ที สาม เจ็ดเจ็ด ที สาม หกพันหกร้อย ที สาม หกหกหนึ่งศูนย์ มีครับผม หลายรุ่นหลายยี่ห้อครับผม มันเป็นตัวที่ผลิตขึ้นมาแต่ละปีครับผม ไม่ใช่รถที่ว่า ทำไม ที สาม ที ห้า ยังเป็น หกพันหกร้อย ที ห้า ก็เป็น หกพันหกร้อย มันอยู่ที่ปีการผลิตครับผม ที หนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็มีครับ ที หนึ่งเจ็ดเจ็ด ที สามเจ็ดเจ็ด ก็มีครับผม รถแล้วแต่ปีการผลิตเคยเขาผลิตมาเนาะ คือเป็นรุ่นตามรุ่นตาม ปีที่เขาผลิตออกมา ใช้ดีหมดครับถ้าเป็น Ford ใช้ดีทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที ห้า ที หก ดีหมดครับถ้าเป็น Ford อันนี้มารีวิวให้ดูรถ ของพ่อตาครับ พ่อของแฟนครับ คันนี้เก่าเก็บครับ ไม่ค่อยได้ใช้งาน สภาพดีจริงๆคันนี้ผม เห็นแล้ว โอ้ ยังอยากได้ ผันดงผันดันยังดีครับใบยังเต็มอยู่ครับใบพันดงผันดันระบบ กระบอกไฮโดรลงไฮดรอลิกครับผม คันนี้เก่าเก็บจริงๆนะฮะคันนี้เก่าเก็บเก่าเก็บจริงๆ มารีวิวให้พี่น้องชาวแทรคเตอร์ฟอร์ด ได้รับรู้ได้เห็นนะฮะ สวัสดีว่างๆครับไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะรถมีงานเรื่อยๆครับของผมก็ จะฟอร์ดเจ็ดเจ็ดมีงานเรื่อยๆครับแต่ไม่ค่อยได้ถ่าย ส่วนมากลงมือ ทำเองครับขับเองคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ห่วงถ่าย นี่พามาดูเจ้าฟอร์ด หกพันหก ครับตัวแท้ตัวเต็ม ที สาม ยังเปี้ยอยู่ครับระบบ อาจจะมี เปื้อนน้ำมันบ้างครับเป็นบางจุดเนาะ ธรรมดาครับเป็นเป็นเสน่ห์ของรถไถฟอร์ดอยู่แล้ว <laughs> เป็นเสน่ห์ของรถนะฮะ ผานนี้เป็นของ พี ที นะฮะไม่ใช่ ซี เอ็ม ที แต่ผมไม่แน่ใจว่าผานนี้มาจากไหนเนาะของ พี ที เนี่ย มีหูลงหูลากอย่างดีนะครับผม หูลากอย่างดีข้างหลังยังเปี้ยครับรถ หลังคงหลังคายังใช้ได้ครับ เก่าแต่สีนะฮะแต่ ภายในยังถือว่าใช้ได้ครับผม ภายในยังถือว่าใช้ได้นะฮะ รถ ระบบ ใช้งานดีครับ เครื่องนี้สตาร์ทนี่บึกเลยครับผม ไม่มีกวนไม่มีกราวครับผมวิ่งนิ่มวิ่ง ระบบเฟืองระบบปั๊มดีหมดครับผม วันนี้มารีวิวให้ดูครับจะจะฟอร์ด หกพันหก ครับผม ที สาม ตัวแท้ตัวเต็มนะครับ ดี ห้า เอ็น เอ็น หกศูนย์หนึ่งห้า เจ ครับผมนี่คือเจ้าฟอร์ด หกพันหก เต็มตัวแท้ตัวเต็มครับผม จะมีรูตรงนี้นะฮะ ตรงชุดเกียร์นี่จะมีนะฮะถ้าเป็นของ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด จะไม่มีนะฮะ กองไฮดรอลิกจะอยู่ด้านบนนะฮะถ้าเป็น ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด จะอยู่ใต้ล่างนะฮะ จะอยู่ตรงนี้จะอยู่ช่วงตรงนี้นะฮะช่วงช่วงปั๊มขาวนะฮะ แต่นี่ไม่ใช่ครับเป็นฟอร์ด หกพันหก ตัวแท้ตัวเต็มครับผม คันนี้เก่าเก็บครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับคันนี้ เพราะมีเจ้าคันนี้ครับผม คูโบต้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด ครับ เล่นรถน้อยคล่องตัวกว่าสองเพลาครับผม คลิปนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเจ้าฟอร์ด หกพันหก ก่อนแล้วกันครับผม ครับพี่น้องชาวแทรคเตอร์ฟอร์ดนะฮะ เข้ามาดูก็ ติติงคอมมงคอมเมนต์กันมาได้ครับผม ใครมีความรู้อะไรก็นำมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ เพราะผมก็ ไม่ค่อยได้ นั่นมาก รู้บ้างนิดๆหน่อยๆฮะก็ไม่ได้ว่ารู้มากใครมีความรู้อะไรนอกเหนือจากนี้แนะนำกันมาได้ครับผมเพื่อพัฒนาคลิปต่อไปจะได้ดีขึ้นครับผม ครับสำหรับวันนี้ ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าฟอร์ดหกพันหกคันนี้ครับผมของ รถของพ่อแฟนเนาะ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับผมพงษ์ทัศน์แทรคเตอร์วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ